มาเด้อจ้ามากินตำบักหุ่งนำกันบัดนี้มีส้มตำจ้าส้มตำปูปลาร้า
กินข้าวกินข้าว
ครับ <laughs> มื้อนี้
ตำบักหุ่งอีกแล้ว
ข้าวหม้อหนึ่งเด้อจ้ามื้อนี้ <laughs> ไก่
ไก่อูมามิ
กับส้มตำเนาะค่ะ <laughs> กินเลยวันนี้นะคะเด็กๆทานข้าวนะคะ
อืม
ลูกสองคนจ้า อือฮึแล้วก็
สามคนตัว
ลูกสามคนเนาะกับสายฝนผู้หนึ่งจ้า
สี่คนก็เหนียว
มีคนกับเหมียว <laughs> วันนี้ก็พากันกินข้าว
อืม ทอดไก่อูมามิ แซ่บปะ แซ่บไหมเนาะ มามาเถอะ
ปรากฏว่า อร่อยมากจ้า อร่อยบ่นุ่ม ไอ้นุ่ม
อืม
อ่าเบิดเลยบ่ <laughs> ลูกต่อไปก็กินเบิด <laughs> แซ่บแฮงค่ะเด็กน้อยมื้อนี้ การันตีด้วย